กิจกรรมความเพียรมหาจากักรพรรดิครั้งที่24รหัสเพียร5 381อาติยะปริยสูตรเอวมเมสุต,ตังเอกังสมัย,ยังพระควาขยายังวิหารติขยาสีเสิทิงพิขุสหัสเสนตระโครพระควาพิขุสอามันเตสีสพ,พังพิขเวอาทิตังกินจะพิขเวสพ,พังอาทิตังจักขุพิขเว จับขูสัมผัสสะปัชญาอุปัชติเวทยยตังสุขังวาทุกขังวาอทุขะมาสุขังวาตัมปีอาทิตังเกณะอาทิตังอาทิตังราคะคินาโทสักินาโมหคินาอาทิตังชาติยาชรามลเนนะโสเกหิบริเทเวหิทุเกหิโทมะนเสหิอุปยาเสหิอาทิตังติวาธามิโสตังอาทิตังสัทธาอาทิตาโสตวิญญาณังอาทิตังโสตสัมผัสโสอาทิตโตยามปิดทางโสตสัมผัสสัปัญยาอุปัชติเวทยิตัง สุขังวาทุกขังวาอทุกขะมาสุขังวาตัมปิอาิตตังเกนะอัตตังอาิตตังราคะคินาโทสักคินามหักคินาอิตตังชาติยาชาารามมเลเนนะเสกหิปริเทเวหิตภูขเขหิโทมะนะเส อุปยาเสหิอาทิตตันติวาธามิคานังอาทิตตังคันธาอาทิตตาคานะวิญญาณังอาทิตตังคานะสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิดทางคานะสัมผัสสกปัจญาอุปัชติเวทยยตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขามาสุขังวาตัมปีอาทิตตังเกณะอาทิตังอาทิตตังราคะคินาโทสักินาโมหคินาอาทิตตังชาติยาชราเลลนะโสกิหิบริเทเวหิทุเขหิโทมะนเสหิอุปยาเสหิอาทิตตันติวาธานิ ชิวหาอาทิตารักษาอาทิตาชิวหาวิญญาณังอาทิตังชิวหาสัมผัสโสอาทิตโตยมปิดทางชิวหาสัมผัสสัปปัญญาอุปัชติเวทายังสุขังวาทุกขังวาอทุกขะมาสุขังวาตัมปิอาทิตังเกณะอาทิตังอาทิตังราคคคินาโทสักคินาโมหคินาอาทิตังชาติยาชาเลชรามรนะระณะ มะละเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิโทมนณเสหิอุปยาเสหิอาทิตตันติวาธามิาโยอาทิตโตโพทพาอาทิตตากายวิญญาณังอาทิตตังกายะสัมผัสโสอาทิตโตยำปิดทังกายะสัมผัสสาปัจจายาอุปชติเวทายตังสุขังวาทุขังวาอทุขามาสุขังวาตัมปีอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราคะคินาโทสักินาโมหคินาอาทิตตังชาติยาชารามะระเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิโทมนเสหิ หิอุปยาเสหิอาทิตตันติวาธามิมโนอาทิตโตธรรมาอาทิตตามโนวิญญาณังอาทิตตังมโนสัมผัสโสอาทิตโตยัมปีตังมโนสัมภัสปัจชยาอุปัชติเวทายตังสุทังวาทุกขังวาอทุขามาสุขังวาตัมปีอาทิตตังเกนะอิทังอาทิตตังระคคินาโทสคินาโมหคินาอาทิตตังชาติยามชรามาละเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุมะนาเสหิอุปยาเสหิอาทิตตันติวาธามิเอวังปัศง พิคเวสุตวาริยสาวโกจักขุสนิงปินิพินทติรูปเปสุปินิพินทติจักขุวิญญาเนปินิพินทติจักขุสัมผัสเสปินิพินทติยำปิทังจักขุสัมผัสปัจจายาอุปัชติเวทายตังสุขังวาทุขังวาอทุุขามาสุขังวาตัสมิงปินิพินทติโซตัสมิงปินิพินทติสุต สัตเทสุปินิพินทิตโสตวิญญาเนปินิพินทิตโสตสัมผัสศเสปินิพินทิตยามปิตังโสตสัมผัสสะปัจยาอุปชติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขะมะสุขังวาตัสหมิงปินิพินทิตา นัสมิงปีนิพินทติคันเทสุป,ปินิพินทติทานวิญญาณีปีนิพินทติคานสัมผัสเสปีนิพินทติยำปิดทางคานะสัมผัสสัพป,ปัจยาอุปชติเวทายตังสุขังวาทุกขังว,วาอทุขามาสุขังวาตะสุงปีนิพินทติชิวหายะนิพินทติฤกเส สุป,ปินิพินทติชิวหาวิญญาณนปินิพินทติชิวหาสัมผสัสเสปินิพินท in ติยำปิดทางชิวหาสัมผัสสะปัจจญาอุปัชติเวทายตังสุขังวาทุขังวาอทุขะมาสุขังวา,งวา,งวาตัสมิปินิพินทติกายะสมิงปินิพินทติโพทัพเพสุปินิพินพทติกายะวิญญาณนป,ปินิพินทติ กายสัมภัสเสปินิพินทติยามปิดถังกายาสัมภัสสะปัจจยาอุปัชติเวทายตังสุขังวาทุขังวาอทุขะมาสุขังวาตัสมิงปินิพินทติคานัสมิงปินิพินทิติทมเมสุปินิพินทติมะโนวิญญาณนปินิพินทิติมโนสัมพัสเสปินิพินทติยามปิดถังมโนสัมภัสสะปัจจยาอุปัชติเวทายตังสุขังวาทุขังวาอทุขะมาสุขังวาตัสมิงปินิพินทตินิพินทางวิรัชติวิราคา วิมุตติวิมุตตสเมิงวิมุตมตมัตติยานางังหุงติคีนาชาติอุสิตังพรหม,มจริยังกตังการณียังปานะรังอิทธัตตาญาติปชานาติติอิทมโหจักภควาอัตมานาเตภิกขุภควันโตภาสิตังอภินันทุงอมิตรมีจักปณะ,ะเวยากะระนะสมิงพันยมานีตสะภิขะ หัสหัสสสะอนุปาทายะอนะเวหิจิตานิวิมุตจิงสุติอนัตตรักณะสุตังเอวังเมสุตังเอกังสมยังพรควาภารณสียังวิหารติอิสิปเตนะมิคัทเยตัดระโคพระควาปัญจวคีพิคุอามันเตสิรูปังพิขเวอนัตารูปังจะหิทังพิขเวอันตาอะภวิสะ ณยิธังรูปังอาภาทายะสังวัเตยะลับเพทะจะรูเปเวังเมรูปังโหนตุเว <IL> ังเมรูปังมาอหูส <a> ีติยสมาจักโหพิขเวรูปังอนัตตาปสมารูปังอาภาทายะสังวัตติณจะลับพติรูเปเวังเมรูปังโหนตุเวังเมรูปังมาอหูสีติเวทนาอนัตตาเวทนาจะหิทังพิขเวอันตาอภะวิสะณยิทัง เวทนาอาพภาะยะสังวัตติรับพระรับเพธาจะเวทนายะ เอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาอโหสิติยสมาจักโหพิคเวเวทนาอนัตตาตสมาเวทนาอาภาทายสังวัตตินะจะรับปติเวทนายะเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาอโหสิติสัญญาณนัตสัญญาจะททางพิคเวอัตาอาภาวิสนอยทังสัญญาอาภาทายสังวัตเตยะรับเพทาจะสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาอโหสิติยสมาจักโหพิค วีสัญญาอนัตตาตัสมาสัญญาอาภาธายะสังวัตตินจะรับพัติสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาอโหสีติสังขารานัตตาสังขาราจะหีทางพิควีอัตตาอะภวิสังสุณยีทางสังขาราอาภาธายะสังวัตเตยุงลับเพทาจะ สังคารีสุเอวังเมสังคาราโหนตุเอวังเมสังคารามาอะเฮสุนติยัสมาจักโคพิคเวสังคาราอนัตาตสมาสังคาราพายาสังวัตตินะจะับพติสังคารสุเอวังเมสังคาราโหนตุเอวังเมสังคารามาอะเฮสุนติวิญญาณังอนัตาวิญญาณจะเหทังพิคเวอัตตาอภวิสะนาอีทังวิญญาณัง อาภาหายะสังวัตเตยะและเพถะจะวิญญาณีเอวังเมวิญญาณังหุนตุเอวังเมวิญญาณังมาอโหสิติยสมาจักปุพิขเววิญญาณังอนัตตาตสมาวิญญาณังอาภาทายะสังวัตตินะจะรับปฏิวิญญาณีเอวังเมวิญญาณังหุนตุเอวังเมวิญญาณังมาอโหสิติตังกิงมัตยถาพิคเวรูปังนิจังวาอนิจังวาติอนิจังพันเตยัมปนาณิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขัง พันเตยัมปนานิจังทุขังวิปรินามะธรรมังกันลังุนตังสมโนปสิตุงเอตังมะมะอโสหมัสมิเอโสมเออัตติโนเหตังพันเตตังกิงมัจยะถาพิขเวเวทนานิจาวาอนิจาวาติอนิจาพันเตยัมปนานนจังทุขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานนจังทุขังวิปรินามะธรรมัง กัลลังนุตังสมานุปัสสตุงเอตังมะมะอโสหะมัสมีเอโสม illing, ills, ีอัตตาติโนเหตังพ s, startled, pregnant, una, Million, ันเตตังกิงม right> ัจยะถาพิขเวสัญญานิจาว่าอนิจาวาติอนิจาพันเตยัมปานานิจังทูกขังวาตังสุขังวาติผู้ขังพันเตยัมปานานิจังผู้ขังวิปรินามาทำมังกัลลังนุตังสมานุปัสสตุงเอตังมะมะเอโสหะมัสมีเอโสมีอัตตาติโนเหตังพันเต ตังกิงมัจทะภิกขเวสังคารานิจาวาอนิจาวาติอนิจาพันเตยามปนานิจังทุขังวาตังสุขังวาติทุขังพันเตยามปนานิจังทุกขังวิปะริมะธรรมังกันลงังนุตังสมะนุปัสตุงเอตังมะมะเอโสหะมัสมีเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเต นางกิตมัจยะถาพิขเววิญญาณังนิจังวาอนิจังวาติอนิจังพันเตยำปานานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยำปานานิจังทุกขังวิปะรินามะธรรมมันมังกันลังนุตังสัมปุนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมัสนิเอโสเมอัตตาติโนหิตังพันเตตัสมาติหะตัสมาติหะพิขเวยัง ยังกิจิรูปังอติตานาคตาปัจจุบันนางอัชตังวาพาหิทาวาอุรริกังวาสุขุมังวานหินังวาปัตมีตังวานันทุเรสันติเกวาสพังรูปังเนตังมะมะเนสหฮมัสณิณเมโสอัตตาติเอวเมตังยะถาภูตังสัมมัตปัญญายทัทธพังยากาจิเวทนาอติตานาคตะนาค ตปัจจุบันนาะอชัชตันวาพาหิตาวาโอราริกาวาสุกุมาวาหินาวาปเนตาวายาทุเรสันติกวาสัพเพ <c oughs> เวทนาเนตังมะมะเนโสหามัสมินาะเมโสอัตาติเอวามิตังยนถาภูตังสม,มัตปัญญายะตัตพังยาคาจิกสัญญา <c oughs> กาจิสัญญาอติตานาะคตาปัจจุบันนาะอชตันวาพายทาวาโอไรากาวาสุมาวาหินาวาปนิตาวายาทุเรสันติเกวาสัพเพสัญญาเนตังมะมะนะโส ổ. เนโสหมัสมินะเมโสอัตตาติเอวเมตังยถาปูตังสัมมัตปัญญายะทัธทพังเยเกจิสังขาราอตินาอติตานาคตาปัจจุบันนาอชตังวาพาหิทาวาโอราริกาวาสุขมาวาหินาวาปนิตาวาเยทุเรสันติเกวาสเพสังขาราเมตังมะมะเนโสหมัสมิ ะเมโสอัตาติเอวเมตังญะถาภูตังสัมมตปัญญายะทัฏฐพังยังกิจจิวิญญาณังอติตานาคตาปัจจุบันนางอชตันวาภายทาวาโอราดิกังวาสุขุมังวาหินังวาปนิตังวายันทุเรสันติเกวาสัพพังวิญญาณเนตังมะมะเนโสหามัสมิณเมโสอัตาติเอวเมตังยะถาภูตัง สัมมัตปัญญายทัทธพังเอวังปัสสังพิคเวสุตวาอริยะสาวโกรูปปัมิงปีนิพินทติเวทนายปีนิพินทติสัญญาญาปินิพินทติสังคารสุปีนิพินทติวิญญาณสมิงปินิพินทตินิพินทางวิรัชาติวีรคาวิมุตติวิมุตติสัมิงวิมุตตะมีติยานังโหติขีนาชาติวุสิตังพัมมะจริยังกตังการะนียงนาปัง อิทธาตายติประชานาติติอิทธาโมวโจจะพะควาอัตตมานาปัญจวคียาภิขุพัคควันตูภาสิตังอภินันทุงอิมัดมินจปะปณะเวยากระนัสมิงพันยะมานีปัญจวคียานาังพิขุอานุปทายะอสเสเวหิจิตานิวิมตจิงสูติ